ความได้เปรียบในการแข่งขันด้วยสมุนไพรไทย สร้างรายได้ สร้างความแตกต่าง สร้างธุรกิจใหม่ สวัสดีครับ หลักสูตรผู้นำผู้ประกอบการ Healthcare ที่เรากำลังทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นอกจาก Social Change เราเป็น Global Change เรามองในมิติที่ว่าเมื่อเราเห็นโรงแรม ซึ่งเมืองไทยโรงแรมเยอะมากนะครับ สถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นร้านนวดหรือสปาเนี่ยเรามองด้าน Healthcare เนี่ยเราจะ convert ยังไง ที่ผ่านมาในช่วงโควิด จะเห็นผลกระทบของโควิดเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวไม่มา เพราะฉะนั้นเรากำลังมอง next strategy หรือกลยุทธ์ในครั้งต่อไปว่าเรากำลังเตรียมพร้อมให้ผู้ประกอบการสามารถเป็นผู้ประกอบการกัญชาทางการแพทย์ คือคลินิกเหล่านี้จะนำพาไปสู่ความได้เปรียบในการแข่งขัน ด้วยการนำสมุนไพรไทย เป็นธุรกิจทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีนวัตกรรม และสามารถขยายผลในวงกว้าง ตัวผมเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานออกแบบ ด้วยเราเนี่ยสามารถทำให้ไปอยู่ในมาตรฐานของการแพทย์ทำให้ทุกส่วนเนี่ยเป็น hygienic level หรือว่าเป็นคุณภาพของการดูแลสุขภาพ ซึ่งจะเป็นที่ไว้วางใจของนักท่องเที่ยวก็ดีหรือผู้ป่วย พูดง่ายๆเราเปลี่ยน non customer เป็น customer เราเห็นคนทั่วไปที่เข้ามาในคลินิกก็สามารถรักษาหรือป้องกัน ฉะนั้นการเข้ามามันต้องได้รับบรรยากาศที่น่าเชื่อถือ มีการ display หรือจัดวางอาหารเสริมหรือยารักษาโรคต่างๆ แสงบรรยากาศเหล่านี้สำคัญมาก ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ ผมมีโอกาสทำโรงแรม 5 ดาวนะครับ หลายๆโรงในช่วง 18 ปีที่ผ่านมา ถามว่าวันนี้เนี่ย 2 ปีที่ผ่านมาและรวมถึงช่วงนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องผันจากโรงแรมเนี่ยเป็น wellness และตัว wellness เองก็สามารถทำคลินิกกัญชาทางการแพทย์ เราสามารถสร้างรายได้ สร้างความแตกต่าง แล้วก็สามารถนำให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่สร้างชาติ สร้างธุรกิจใหม่นะครับ ขอบคุณครับ